โน่นมาแล้วมองด้วยสายตาริบๆเอาแล้วเว้
โอ้ย
ย สุราษฎร์ธานีจะแย่งเหรียญกับระยองเอาแล้วเอาแล้วมีโอกาสแย่งเหรียญเงินกันระหว่างระยองกับสุราษฎร์ธานีเพราะว่าตอนนี้ลูกที่สองเชียงใหม่นั้นตกไปอยู่ในกองทัพหลังเฮ้
เอาแล้ว โอ้ยไม่นะตอนนี้สุราษฎร์ธานีพอมีหวังเหรียญริบหรี่ริบหรี่จะจับเหรียญได้หรือเปล่าก็
ย เอาแล้วว่า ระหว่างยุทธนานาโบราณานนท์กับณัฐพงษ์สมเด็จครับแต่ว่าเที่ยวนี้ณัฐพงษ์มองไกลดูที่ว่าณัฐพงษ์มองไกลบอกว่าจะขอสู้ตายยิบตาสู้ตายยิบตาจะขอกัดหางเสือทางด้านลุงสวรรค์สวนสันจะคว้าเหรียญทองได้หรือไม่ได้ดูที่ว่าณัฐพงษ์ตอนนี้ตีคู่กันมากับยุทธนาโบราณานนท์ระหว่างลู่หนึ่งกับลู่สี่เอาไว้ลู่หนึ่งกับลู่สี่ตัวที่นำโด่งขึ้นมานั่นคือลู่ที่
ลูกที่สาม
สามในนามของกรุงเทพมหานครไม่มีปัญหาแต่ลูกที่สองตอนนี้ตกไปเป็นกองทัพหลังเอาละเว้ยตอนนี้ทางด้านระยองตีคู่กับสุราษฎร์แล
มา เอาละเว้ย สุราษฎร์ธานี้
ว
ตอนนี้ระยองกับสุราษฎร์ตีคู่แล้วปล่อยให้เชียงใหม่เป็นทัพหน้าเข้าตีก่อน
โอ้โหเอาละเว้ยสุราษฎร์บอกว่าถ้าอยู่ระยะนี้เหรียญใดก็เหรียญหนึ่งไม่หลุดละเว้ยเป็นผู้จัดการทางหนีได้เหรียญกลับบ้านว่าแล้วตอนนี้เอาละเว้ยสุราษฎร์มาสุราษฎร์มาระยองก็ดีระยองก็ดีแต่ว่าตอนนี้นำโด่งนั่นคือกรุงเทพมหานครไม่ต้องไปพูดถึงกันแล้วเขาขั้นเทพมีโอกาสหยิบเหรียญทองไปแน่นอนแต่ว่าตอนนี้เหรียญเงินจะเป็นของใครเหรียญเงินจะเป็นของใครระหว่างระยองสุราษฎร์ระยองสุราษฎร์เอาละเว้ย
สุราษฎร์สุราษฎร์ระยองตอนนี้สุราษฎร์กับระยองกำลังบดกำลังบี้ขึ้นมาแล้วสุราษฎร์จะคว้าเหรียญเงินหรือระยองจะคว้าเหรียญเงินได้สำหรับเหรียญทองไม่ต้องสนใจกรุงเทพเขาเอาไปแล้ว
เอาละโว้ยฝั่งทางนี้ระยองในนามกระเบนลายแห่งภาคตะวันออกกองทัพเรือจังหวัดระยองส่วนทางด้านโน้นเอาละไว้เมืองน้อยเกาะเงาะอร่อยหอยใหญ่ไข่แดงแหล่งธรรมชาติประเพณีสุราษฎร์ธานีทางโน้น
เอาอย่าไปประมาทเชียงใหม่เขานะครับตอนนี้เชียงใหม่ก็พยายามบดพยายามบี้ขึ้นมาปล่อยให้กรุงเทพเขานำไปแล้วกรุงเทพกำลังจะเข้าเส้นชัยระหว่างสุราษฎร์กับระยองตอนนี้กำลังบดกำลังบี้แต่สุราษฎร์ธานีเสียแบบอยู่เล็กน้อย
เอาละเว้ยระยองว่ายังไงตอนนี้ระยองจะมารู้แล้วสุราษฎร์จะแสงระยองแล้วเว้ยสุราษฎร์จะแสงระยองเอาระยองไม่ใช่ตัวนี้ดีกว่านี่ตัวใครวะตัวใหม่นี่วะไม่ใช่ตัวเอาแล้วระยองระยองระยองมาระยองมาสุราษฎร์สุราษฎร์ยังไง
สุราษฎร์สุราษฎร์สุราษฎร์จะแซงระยองได้หรือเปล่าสุราษฎร์สุราษฎร์